โหอะไร บอกได้เลยว่าในย่านภูเขาทองนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักเสือน้อยโหน่งแล้วก็เสือ
น้อยหนา ใช่ ในย่านภูเขาทองอ่ะไม่มีใครไม่รู้จักเสือน้อยหนาแล้วก็เสือ
น้อยโหน่ง น้อยนา
น้อยหนง
ครับ
ลงจอดรถ
ออกครับ อย่ามองผมอย่างนั้น
อ๋อป่า
ผมไม่ชอบให้ใครมอง
โอ้ยกรุณาเอาขึ้นเถอะครับ
หืม
เอาขึ้นเถอะครับ
ง่ายมาก เยี่ยม เยี่ยมจริง อย่ามองผมอย่างนั้น
เอาขึ้นเถอะครับ
แต่งงานให้น้องหน่งได้ไหม
แต่งงานอีกแล้วกี่คนแล้วลูก
น้องชอบผู้หญิงอยู่คนนึงเนี่ยเขาเป็นนักร้องวงนี้แม่ไปขอน้อยโหน่งหนีออกจากบ้านเลยนะแม่พรุ่งนี้อย่าลืมพาน้อยโหน่งไปดูหนังเรื่องโหน่งเท่งนะ
โห เขาก็จ่ายเรื่องของเขามา
ดูดิไว้มาตั้งสองปี มันเล่นนาทีเดียวมันตัดออกแม่แน่แน่จริงถ้าเผลอเอาให้หมดสิเว้ย
เดิน เด็กมาแล้วค่ะ
คุณนายครับ
ประหลัดค่ะ
ปลัดหรือสลัด
โอ้ยถ้าเป็นสลัดก็ไม่น่ากินเลย
ทำเป็นคนสนุกค่ะ
<laughs>
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวที่ อะไรลูก
มันเล่นอีกหน่อย
โอ้ยไม่เป็นไรหูยังอยู่
ต่อไปไม่มีทาง
เออดิฉันคิดว่าเอาเอาเงินมาให้ดิฉันเดียวเอาไปให้เองก็ได้ค่ะ
เรียกมารับด้วยตัวเองคุณนาย
คือ
ให้ลงมาเลย
มันจะดีเหรอคะอย่าอย่าลง
มันเล่นมันเล่นสเตียนเลย
ผมจะให้โอกาสคุณคุณโหน่ง
ผมไม่ปล่อย
เฮ้ยพวกคอนวอยเฮ้ย
อะไรอะไร เฮ้ยอย่าเลยอย่าอย่า
ประหลัด ประหลัดคะลูกอีฉันมีเรื่องค่ะ
อยาก อยากคิดว่าหมอลำคณะ
ลูกมีเรื่องค่ะ
รู้แล้ว
ผม ไม่ไม่ ฮะ ลูกเจ้าภาพเหรอ
เอาให้หมด
อะไรนะ
เอาให้หมด
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มันหมดตั้งนานแล้ว